Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป store เตรียมจัดส่ง นครนายก สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้สำนักงานนะครับ รุ่นราคาประหยัดนะครับตัวนี้ ซึ่งประหยัดแต่ได้อุปกรณ์ครบ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 และจะมีขนาด 2 เมตร 60 70 80 ด้วยนะครับ สามารถชมในคลิปที่ผ่านมาได้ครับ แล้วก็ตัวตู้ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และก็ถูกพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA กริปตันอย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพคือสีขาวครับ ตัวตู้นะครับจะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้าน ซึ่งสามารถใช้สลิงเกี่ยวแมคโครเฮียบสามารถเกี่ยวและยกย้ายได้บ่อยครั้งครับ ตัวตู้นะครับ ผนังและหลังคาของตัวตู้เป็นแผ่น sandwich panel showcase ISO Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นนะครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสี ด้านบนแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง และตรงกลางจะเป็นฉนวนกันความร้อน ฉนวนตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟมเป็นโฟมขาวแบบอัดติดผิวเหล็ก คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ มาตรฐาน F เกรดห้องผลิตอาหารห้อง clean room ดังนั้นปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อนแน่นอนครับ ด้านหน้าของตัวตู้ครับที่เป็นด้าน 6.00 เมตร แบบมาตรฐานใบนี้ จะมีประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรจำนวน 1 ชุด พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง และการกระแทกประตู Stop Door ลักษณะการเปิดครับ เปิดมาจะเป็นแบบนี้ครับ ตู้ใบนี้ครับ หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร 10 แบบมีมุ้งลวดภายใน ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานครับ ด้าน 3.00 เมตร คือด้านข้างของตัวตู้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านทึบ ไล่ลงมาด้านหลังที่เป็นด้าน 6.00 เมตร ใบนี้จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วให้อีก 1 ชุด ก็คือด้าน 6 เมตรด้านหลังครับ ส่วนถ้าหันหน้าเข้าตู้ ด้าน 3 เมตร ฝั่งด้านขวามือ จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำคือจุดต่อไฟภายนอก พร้อมสายกราวและแท่งกราว โครงสร้างนะครับ จะมีโครงสร้างอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นใบนี้คือเป็นสีขาวและจะมีสีเทาด้วย หรือสามารถเลือกสีได้ครับ มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ นี่คือภายในทั้งหมดครับ มาเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ ระบบไฟฟ้าสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นของฮาโก้ซึ่งควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปและพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว test เปิดครับ ตู้จะกันเสียงภายนอกเข้ามานะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า ตัวผนังและหลังคาเราจะเป็นฉนวน F เกรดโฟมมาตรฐานเกรดห้องผลิตอาหาร ดังนั้นเนี่ยเขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้แม้กระทั่งไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับ ตำแหน่งของหน้าต่างครับบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด1เมตรคูณ1เมตร10พร้อมมุ้งลวดภายใน แล้วก็ตัวพื้นครับพื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา16มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้ว ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวตรงนี้เป็นของฮาโก้มีให้ด้านนี้1ชุดแล้วก็ใต้ตู้ควบคุม ตรงนี้1ชุด แล้วก็ไล่ขึ้นมาด้านบนครับจะเป็นตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้ซึ่งตัวนี้จะมีตัว main circuit แล้วก็ circuit สำหรับเครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยหมดแล้วซึ่งตัวตู้ควบคุมจะต่อจาก power plug เมื่อสักครู่ที่อยู่ภายนอกซึ่งสามารถจ้ำไฟตรงนั้นแล้วทั้งตู้ใช้งานได้ทันที พัดลมดูดอากาศฮาตาลิขนาด8นิ้ว1ชุด นะครับตู้ใบนี้ทางลูกค้าไม่ได้ติดตั้งแอร์นะครับเพราะว่าจะไว้เก็บสินค้าเก็บของ ก็สามารถเพิ่มการติดตั้งแอร์ได้หรือท่านผู้ชมจะไปดูคลิปที่ผ่านมาที่มีฟรีเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับก็จะมีให้เลือก นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้3 x 6 x 2 เมตร50รูปแบบสำนักงานบ้านสโตร์ ใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป ขนาดกว้าง3เมตรยาว6เมตรเตรียมจัดส่งที่นครนายก ขอบคุณครับสวัสดีครับ